สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำหลากหลายวิธีในการโหลดคลิปวิดีโอจากแอป Facebook ซึ่งทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี วันนี้ผมมีวิธีใหม่อัปเดตล่าสุดสำหรับปี 2022 พร้อมจุดเด่นที่รองรับการดาวน์โหลดการเซฟไฟล์วิดีโอทั้งจาก Facebook Page หรือแท็บหัวข้อ Watch ของแอป Facebook ที่แสดงวิดีโอต่างๆ นั่นเองครับ สามารถเซฟได้จากแอป Facebook โดยตรง ไม่ต้องเสียเวลา Copy Link แล้วสลับไปแอปอื่นเพื่อเพจลิงก์หรือวางลิงก์ให้ยุ่งยาก เลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นทำได้ง่ายๆ โหลดคลิปได้ฟรีไปดูวิธีกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับสำหรับการโหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook วิธีใหม่นี้จะทำผ่านแอปคำสั่งลัดหรือ Shortcuts นะครับ แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS ในเวอร์ชันใหม่ๆเลย ถ้าเพื่อนๆเผลอลบไป สามารถไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้ฟรีจาก App Store ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปคำสั่งลัดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปคำสั่งลัดพร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปดาวน์โหลดคำสั่งลัดชื่อ Facebook Video Downloader ซึ่งจะใช้ในการดาวน์โหลดวิดีโอ ดาวน์โหลดคลิปจากแอป Facebook กันครับ ให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด shortcut จากคำอธิบายใต้คลิปนี้ จากนั้นเปิดแอป Safari แล้วเปิดลิงก์ที่ Copy มา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปุ่มรับคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ให้แตะเพิ่มคำสั่งลัด จากนั้นในหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งลัดใหม่ชื่อ Facebook Video Downloader แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูวิธีง่ายๆ ในการดาวน์โหลดคลิปจาก Facebook กันเลยครับสำหรับการดาวน์โหลดคลิป ดาวน์โหลดวิดีโอจากแอป Facebook จะดาวน์โหลดได้ครบทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ทั้งการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากเพจต่างๆ และการดาวน์โหลดจากรายการ Watch ครับ เราไปดูวิธีแรกในการดาวน์โหลดจากเพจต่างๆ กันก่อนครับ ให้เพื่อนๆ เปิดไปยังเพจที่มีวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลด จากนั้นแตะปุ่มแชร์ด้านล่าง ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งตัวเลือกเพิ่มเติมด้านล่างสุด เมนูแชร์ชีตจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไป จะเห็นคำสั่ง Facebook Video Downloader แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ เมื่อแตะคำสั่งนี้การทำงานจะเริ่มต้นขึ้นทันที แต่เพื่อให้เราใช้งานคำสั่งนี้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น เราจะไปปรับแต่งไปเลื่อนตำแหน่งของคำสั่งกันก่อนครับ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแก้ไขการทำงานด้านล่างสุด ในหน้าจอการทำงานที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนหน้าจอลงไป แล้วแตะปุ่มบวกในวงกลมสีเขียวหน้าคำสั่ง Facebook Video Downloader เพื่อเพิ่มคำสั่งนี้ไปยังรายการโปรดด้านบน เมื่อแตะเลือกแล้วคำสั่งจะถูกย้ายไปยังรายการโปรดด้านบนทันที และเพื่อให้สะดวกใช้ขึ้นไปอีก เพื่อนๆยังสามารถแตะเส้นขีด 3 ขีดด้านหลังค้างไว้แล้วลากขึ้นหรือลง เพื่อย้ายตำแหน่งได้อีกด้วยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลื่อนขั้นโปรโมทคำสั่งนี้ให้ไปอยู่ด้านบนสุด เพื่อจะได้เลือกใช้งานได้ง่าย ๆ เมื่อเลื่อนตำแหน่ง Up Well ให้เรียบร้อยแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้น เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้คำสั่ง Facebook Video Downloader ถูกเลื่อนมาอยู่ด้านบนสุดพร้อมใช้แล้วครับ ให้แตะคำสั่งนี้ได้เลย โดยในการใช้งานคำสั่งลัดนี้ในครั้งแรก เพื่อนๆจะพบหน้าจอถามยืนยันขออนุญาต ขอสิทธิ์ในการใช้งานเพื่อให้สามารถดาวน์โหลดและเซฟไฟล์วิดีโอได้ ให้แตะเลือกอนุญาตหรืออนุญาตเสมอตามลำดับไปจนหมด ซึ่งการขออนุญาตหลักๆนี้จะแสดงขึ้นมาครั้งแรกที่เราเปิดใช้งานคำสั่งลัดนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งทุกขั้นตอนปลอดภัยใช้งานได้ไม่มีอะไรต้องห่วงครับ เมื่อเราให้สิทธิ์ให้อนุญาตกันเรียบร้อยแล้ว การถามยืนยันในส่วนนี้จะไม่แสดงขึ้นมาอีก ยกเว้นในกรณีที่ขอสิทธิ์ขออนุญาตเพิ่มเติม กรอบข้อความในลักษณะนี้จะแสดงขึ้นมาอีก ให้เพื่อนๆแตะเลือกอนุญาตหรืออนุญาตเสมอได้เลยนะครับ เมื่อแตะเลือกคำสั่งลัด Facebook Video Downloader ในครั้งแรก กรอบข้อความถามยืนยันความเป็นส่วนตัวอนุญาตให้ Facebook Video Downloader เชื่อมต่อกับ raw.githubusercontent.com จะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาต จากนั้นในกรอบข้อความถามยืนยัน อนุญาตให้ Facebook Video Downloader เชื่อมต่อกับ www.facebook.com หรือไม่จะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอ ถัดมาในกรอบข้อความถามยืนยัน อนุญาตให้ Facebook Video Downloader เชื่อมต่อกับ mfacebook.com หรือไม่จะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอ ถัดมาในกรอบข้อความถามยืนยัน อนุญาตให้ Facebook Video Downloader แสดงการแจ้งเตือนหรือไม่จะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตครับ จากนั้นในกรอบข้อความถามยืนยัน อนุญาตให้ Facebook Video Downloader เชื่อมต่อกับ scontent.fbkk27-1.fna.fbcn.net หรือไม่จะแสดงขึ้นมา ซึ่งตัวเลขหลังคำว่า FBKK อาจจะแตกต่างกันไป ไม่มีอะไรต้องกังวลนะครับ ให้เพื่อนๆแตะอนุญาตเสมอได้เลยครับ ต่อมาในกรอบข้อความถามยืนยัน อนุญาตให้ Facebook Video Downloader บันทึกวงเล็บ now ในอัลบั้มรูปภาพหรือไม่ ให้เลือกอนุญาตเสมอ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่อนุญาตจะไม่สามารถเซฟวิดีโอได้นั่นเองครับ จากนั้นในกรอบข้อความถามยืนยัน อนุญาตให้ Facebook Video Downloader เชื่อมต่อกับ video.fbkk27-1.fna.fbcdn.net หรือไม่จะแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอ สำหรับบางคลิปวิดีโอจะมีตัวเลือก HD หรือ SD แสดงขึ้นมา ถ้าต้องการเซฟไฟล์วิดีโอความละเอียดสูง ให้เลือก HD ได้เลยนะครับ แต่ถ้าต้องการความละเอียดมาตรฐานให้เลือก SD ครับ เมื่อการดาวน์โหลดคลิปดาวน์โหลดวิดีโอสำเร็จเรียบร้อย ข้อความ Content Save to Photos App จะแสดงขึ้นมา ให้ทราบว่าเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับสำหรับระยะเวลาในการเซฟจะขึ้นอยู่กับความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของแต่ละคน รวมถึงความยาวของคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆดาวน์โหลดด้วยนะครับ ถ้าเน็ตช้าก็ใช้เวลานานขึ้น และถ้าวิดีโอยาวมาก ยาวหลายนาทีก็จะใช้เวลาในการเซฟนานขึ้นนั่นเองครับ เมื่อการเซฟสำเร็จเรียบร้อย แล้วเรากลับไปที่หน้าจอ Home เปิดแอปรูปภาพ เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟล์วิดีโอที่เราเลือกจาก Facebook จะถูกเซฟมาเก็บไว้ในเครื่อง เพื่อให้เปิดดูได้ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการได้แล้วครับ สามารถดูแบบออฟไลน์ก็ได้ และยังได้วิดีโอที่คมชัดอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตามเพื่อนๆอย่าลืมว่าวิดีโอที่จะเซฟได้นั้น ต้องเป็นวิดีโอที่กำหนดสถานะเป็นสาธารณะด้วยนะครับ วิดีโอที่ตั้งเป็นส่วนตัวจะไม่สามารถเซฟได้ครับ ตอนนี้ถ้าเรากลับไปที่แอป Facebook แล้วแตะเลือกคำสั่ง Facebook Video Downloader อีกครั้ง เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีข้อความถามยืนยันอะไรแสดงขึ้นมาแล้วครับ เมื่อเลือกคำสั่งลัดการทำงานจะเริ่มต้นขึ้นทันที สะดวกใช้และใช้งานได้ง่ายมากๆ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆลบคำสั่งลัดออกไปจากเครื่องแล้วติดตั้งใหม่ ข้อความถามยืนยันต่างๆ จะแสดงขึ้นมาอีกครั้งนะครับ จากการเซฟวิดีโอในหน้าเพจต่างๆของแอป Facebook เราไปดูวิธีง่ายๆในการเซฟวิดีโอในหน้า Watch ของแอป Facebook กันบ้างครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆ จะต่างกันตอนเริ่มต้นเท่านั้น ให้เพื่อนๆเปิดแอป Facebook ขึ้นมา จากนั้นเปิดไปยังแท็บ Watch เพื่อดูวิดีโอต่างๆได้เลยครับ เมื่อพบกับคลิปวิดีโอที่ต้องการดาวน์โหลด ต้องการเซฟมาเก็บไว้ในเครื่อง เพื่อเปิดดูแบบออฟไลน์ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแชร์ใต้คลิปวิดีโอที่ต้องการ ในเมนูที่แสดงขึ้นมาในหัวข้อแชร์ไปยังที่แสดงอยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆแตะแล้วปัดไปทางซ้าย จนเห็นคำสั่งเพิ่มเติมแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกคำสั่งนี้ได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกในรายการแชร์ชีตที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง Facebook Video Downloader ที่เราเตรียมเอาไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านี้ ให้แตะเลือกคำสั่งได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกแล้วขั้นตอนการเซฟวิดีโอจะเริ่มต้นขึ้น ถ้ามีกรอบยืนยันขอสิทธิ์ใดๆเพิ่มเติมแสดงขึ้นมา ให้แตะอนุญาตเสมอได้เลยนะครับ ให้รอจนการเซฟสำเร็จเรียบร้อย เราก็จะได้วิดีโอจาก Facebook มาเก็บไว้ในเครื่องเพื่อเปิดดูได้ง่ายๆ ดูแบบออฟไลน์ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถดูได้แล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจต้องการดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอของไลฟ์ที่จบไปแล้วจาก Facebook ต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook ในหน้าเพจต่างๆ ที่ตั้งค่าการแชร์วิดีโอแบบสาธารณะ ไม่ใช่แบบส่วนตัว รวมถึงการโหลดวิดีโอจากหัวข้อ Watch สามารถไปโหลดคำสั่งลัด Facebook Video Downloader มาติดตั้งบน iPhone และ iPad เพื่อใช้งานกันได้ง่ายๆ และใช้งานกันได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายได้เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ